สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วครับหมอบอยเคลียร์ชัดวันนี้ก็จะมา พยากรณ์ครับอัปเดตข้อมูลครับ กับดาวพฤหัสบดีย้ายราศีครับจะส่งผลอย่างไรบ้างครับวันนี้เป็นคิวของคนราศีธนูนะฮะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิต ราศีธนูครับผม นะฮะใครที่เป็นชาวราศีธนูเป็นคนมีนนะครับ ก็เข้ามารับชมรับฟังครับ มาฟังกันใกล้ๆนะพี่หมอจะนะครับออกคำทำนายพยากรณ์ครับเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตหลังจากนี้ไปนะครับประมาณ1เดือนนะ เมื่อดาวใหญ่นะครับคือดาวพฤหัสบดีครับหนึ่งในดาวตรีเทพนะที่มีบทบาทและสำคัญนะครับ กับทุกๆราศีนะครับผมถ้าใครก็ตามครับมีดาวพฤหัสบดีในพื้นชะตาเด่นดวงนั้นต้องถือได้ว่า แหมมีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วนะฮะผมในดวงนะครับต้องถือได้ว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะครับ เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีนี้นะครับดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวประธานสุปเคราะห์นะครับเป็นดาวแห่งคุณงามความดีนะครับความสำเร็จโชคลาภนะครับสิ่งดีๆเป็นดาวมงคลนะครับการโคจรนะครับในวันที่ 28 กันยายนนะฮะครั้งนี้ครับเป็นการขยับย้ายราศีนะครับถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกรครับส่งผลดีอย่างไรบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับ ดาวพฤหัสบดีครับโคจรครั้งนี้ครับแหมบอกได้เลยครับ ส่งผลดีเป็นอย่างมากนะครับให้คนราศีธนูครับผมเรียกได้ว่าเข้าทางครับมีโอกาสพลิกเกมพลิกชะตาเลยนะครับจากที่เคย เหนื่อยหนักมีภาระเยอะนะครับมีโอกาสปลดหนี้ปลดสินได้นะครับกำลังของดวงชะตาหลังจากนี้ไปจะฟื้นตัวครับเพราะดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือน พันธุและก็เป็นดาวเจ้าเรือนตนุนะฮะหรือดาววาสนาของคน ราศีธนูครับ โคจรครับเข้าในเรือนกระดุมพระฮะกระดุมพระคือทรัพย์สินกระดุมพระคือเงินตาคือรายได้นะครับในเรือนเขาเรียกว่าเรือนนี้ฮะมีดาวเกษตรดาวเจ้าเรือนก็คือดาวเสาร์ครับและดาวเสาร์นะฮะณจุดนี้ณเวลานี้ณ ปัจจุบันนี้นะครับยังโคจรอยู่ใน ตำแหน่งนะครับในทางโหราศาสตร์เรียกได้ว่าตำแหน่งที่เข้มแข็งครับคือตำแหน่งเกษตราธิบดีครับ หมายถึงความมั่นคงหมายถึงการสร้างหลักฐานหมายถึงทรัพย์สินมูลค่าหมายถึงความเป็นเนื้อเป็นหนังในเรื่องของการเงินการทอง เรียกว่าแบบมาเน้นๆเต็มๆแน่นๆนะครับดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวประจำตัวเนาะก็โคจรมาร่วมกับ หรือสัมพันธ์กับดาวการเงินครับเป็นศูนยพาหะนะครับส่งผลในเรื่องของหลังจากนี้ไปคนราศีธนูครับที่พี่หมอบอกครับแม่ตัวเองฮะไปตกอยู่ในตำแหน่งทรัพย์สินครับ บอกได้เลยครับ หลังจากนี้ 28 กันยายนไปนะครับถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนครับเขาเรียกว่าต้องรีบโกยแล้วนะ <laughs> เป็นจังหวะดวงแล้วนะครับต้องรีบทำอะไรก็ต้องรีบแล้วนะครับเพราะเป็นโอกาสเปิดกว้างนะครับทำให้คนราศีธนูครับหยิบจับรับทรัพย์ ทำอะไรก็สำเร็จนะครับจะลงทุนอะไรไว้นะถ้าใครอยากลงทุนนะขยับขยายหรือมองทำเลเอาไว้ก็เป็นช่วงโอกาสนี้แหละครับที่สามารถที่จะ เรียกว่าสตาร์ทนะครับในการที่จะทำเรื่องของค้าขายในการทำธุรกิจกิจการนะครับต่างๆเนอะ หรือใครที่จะลงทุนนะฮะเอาเงินนะครับไปฝาก ในธนาคารนะครับหรือไปฝากในเรื่องของคำกองทุนหรือไปดูหุ้นนะจังหวะตรงนี้ครับก็บอกเลยว่าช่วงนี้การเงินมีโอกาสงอกเงยเพิ่มพูนครับเพราะดวงชะตาหลังจากนี้ไปครับดวงจะเฮงดวงจะปังมากในเรื่องการเงินจะพลิกฟื้นครับ นะจะเป็นเศรษฐีป้ายแดงครับผมต้องถือได้ว่าเป็นจังหวะดวงที่ดีครับส่วนใครครับก็ตามนะคนราศีธนูนะครับในช่วง 2-3 เดือนนี้ครับที่คิดว่าจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับหรือจะซื้อหลักทรัพย์ขนาดใหญ่มีโอกาสครับที่จะมีในช่วงจังหวะนี้หรือใครก็ตามที่จะ ทำงานเรียกว่า จะขอสินเชื่อนะขอกู้แบงค์นะครับในช่วงจังหวะโอกาสนี้ก็มีสิทธิ์ผ่านได้อย่างแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าจังหวะดวงดาวนะครับของคนราศี ธนูเนี่ยจะได้เงิน จะได้เงินก้อนใหญ่ นะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยนะครับจะได้จาก สมองจะได้จากสติปัญญาจะได้จากการกู้แบงค์หรือจะได้จากครอบครัวด้วยนะครับเพราะดาวพฤหัสครับอีกเรือนภพหนึ่งคือเรือนภพพันธุครับพันธุแปลว่าครอบครัวนะครับญาติผู้ใหญ่คนในบ้านนะมีเกณฑ์จะได้เงินจากตรงนี้มา support มาอุปถัมภ์คนราศีธนูนะครับเรียกได้ว่าเป็นจังหวะดวงหรือใครก็ตามครับที่ทำมาค้าขายเกี่ยวกับเป็นตัวแทนนายหน้าซื้อขายนะครับคนกลางเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินที่ดินนะครับหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องโรงแรมอะไรก็ตามที่มันเป็นขนาดใหญ่นะครับหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องรถด้วยนะก็มีโอกาสครับที่จะรับทรัพย์ในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะปังมีโอกาสที่จะเฮมีโอกาสที่จะเฮงนะครับในเรื่องช่วงจังหวะเงินทองจะเข้ามาในช่วงนี้ครับส่วนคนที่เรียกว่า คนที่ซื้อทรัพย์เนอะก็มีโอกาสแน่ๆส่วนคนที่คิดว่ามีอยู่แล้ว มีทรัพย์สินมีบ้านมีรถอยู่แล้วก็มีโอกาสมีเพิ่มขึ้นนะในช่วงจังหวะเดือนนี้นะครับผม โอเคก็ถือว่าเป็นจังหวะโอกาสทองแล้วนะของคนราศีธนูครับจะคิดยังไงอะไรก็ตามทีก็ต้องวางแผนดีๆเนียนๆนะแล้วก็บอกได้เลยครับหลังจากนี้ไปคุณจะตั้งหลักตั้งตัวฟื้นเปลี่ยนชีวิตไปสู่คำว่ามั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างแน่นอนครับผม เอาละครับวันนี้พี่หมอก็ต้องขอลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ